อย่างที่บอกครับท่านผู้ชมครับคือหลังจากที่พัฒนาการจากดอกแล้วครับท่านผู้ชมจากดอกแล้วกลายเป็นลูกเล็ก ๆ แบบนี้ท่านผู้ชมครับลูกเล็กๆแบบนี้แล้ว วันนี้ก็คือต้นนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้เราได้เห็นเลยว่าต้นนี้คือเห็นกระดาษห่อไหมฮะท่านผู้ชมกระดาษห่อที่เราห่อผลไว้คือแบบนี้เลย ก็สามารถที่จะไว้ลูกไว้ผลได้แล้วท่านผู้ชมอายุ1ปีอะไรประมาณนี้นะฮะทรงต้นก็คือแบบ ต้นเขาก็คือไม่สูงไม่เพราะว่าเราทดยอดเราเด็ดยอดไม่ให้เขาสูงเขาใหญ่เพราะว่ามันจะลำบากในเรื่องของการให้อาหารพืชด้วยแล้วก็การที่ห่อผลห่อลูกด้วยอะไรเงี้ยมันส่งผลไปหมดสวัสดีทักทาย FC เพื่อนๆคุณผู้ชมพี่น้องชุมชนทุกท่านนะครับเพื่อนๆคุณผู้ชมครับวันนี้แจ๊คบ้านไร่ไชยคำพาเพื่อนๆคุณผู้ชมมาอยู่ที่ แต่วันนี้ไม่ใช่กิมจูนะท่านผู้ชมครับวันนี้คือเอาใจแฟนหงแดงสักหน่อยหนึ่งท่านผู้ชมครับหงแดงในที่นี้หมายถึงว่าฝรั่งไส้แดงก็คือหงเป่าสือนั่นเองท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับวันนี้หลังจากวันที่ 5 กรกฎาคม 2567 ที่เราทำการแต่งกิ่งไว้ท่านผู้ชมครับวันนี้จะพาเพื่อนๆคุณผู้ชม มาชมผลงานที่เราแต่งกิ่งไว้นะครับท่านผู้ชมครับว่าหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งแล้วเราได้ผลประมาณไหนแล้วติดลูกดกไหมอะไรประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาตามติดตามดูผลงานที่เราทำไว้ตั้งแต่วันที่ 5 กรกฎาคม 2567 ครับท่านผู้ชมครับ เพื่อนๆคุณผู้ชม ยังคงจำ คลิปวันที่ 5 กรกฎาคม 2567 ได้ใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับ ไส้แดงแตงโมของเราคือต้นนี้ที่เราทำการตัดแต่งกิ่งเพื่อที่จะทำให้เขาติดลูกติดผล ลักษณะแบบนี้ท่านผู้ชมครับจำได้ไหมครับท่านผู้ชมว่าตอนแรกที่เรามาตัดแต่งกิ่งต้นนี้คือ ยอดของเขาก็คือจะมีลักษณะเป็นดอกแบบนี้ท่านผู้ชมครับมีดอกติดแบบนี้เนาะมีดอกติดแบบนี้แล้วเสร็จแล้วก็ ทางสวน แจ๊คบ้านไร่ไชยคำก็คือได้แนะนำท่านผู้ชมว่าถ้าหากว่าเขาติดดอกแบบนี้แล้วท่านผู้ชมครับคือเราสามารถที่จะหรือว่าตัดยอดตรงนี้ทิ้งไปได้เลยเพราะว่าเราไม่ต้องให้อาหารคือไปเลี้ยงยอดนั่นเองท่านผู้ชมครับคือไปเลี้ยงยอดเนาะเพราะว่าเราไม่ต้องการยอดนะฮะท่านผู้ชมเราต้องการลูกไปดูตัวอย่างของเราที่เราทำไว้แล้วท่านผู้ชมก็คือจะคงจะเห็นนะฮะว่าเราตัดแต่งกิ่งแบบนี้แล้วท่านผู้ชมเห็นยอดที่เขาแห้งไหมฮะท่านผู้ชมที่เราตัดทิ้งปลายมือตรงนี้ฮะท่านผู้ชมครับนี่เห็นไหมฮะเนี่ยตรงปลายมือเนี่ย แล้วพอเราตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วกิ่งเขาไม่มีแล้วเขาก็ทำไงฮะอาหารก็คือมาเลี้ยงอะไรมาเลี้ยงดอกใช่ไหมครับท่านผู้ชมมาเลี้ยงดอกดอกเสร็จแล้วพอดอกเขาเจริญเติบโตแล้วเขากลายเป็นอะไรท่านผู้ชมคือกลายเป็นลูกหมายถึงว่าติดลูกเลยลูกเขาตอนนี้คือเนี่ยลูกถัดไปคือ พอที่จะห่อได้แล้วท่านผู้ชมครับเห็นไหมโตพอห่อได้แล้วนี่เลยคือแบบวิธีง่ายๆที่แบบว่าทำแล้วได้ผลนี่คือเรามาตรวจงานในคลิปแรกๆที่เราทำมาเนาะคลิปแรกที่เราวันที่ 5 กรกฎาคม 2567 คลิปนี้ก็คือคลิปนั้นคือคลิปวันนั้นไว้ที่ใต้คลิปนี้ท่านผู้ชมสามารถลงไปดูได้นะครับว่า วันนั้นกับวันนี้ต่างกันไหมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ที่ ใต้คำอธิบายคลิปนี้นะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเพื่อนๆท่านผู้ชมติดตามสามารถติดตามดูได้ว่าวันนั้นกับวันนี้ต่างกันไหมผลจริงไหมอะไรประมาณนี้ฮะท่านผู้ชมครับวิธีการอะไรฮะวิธีการทดกิ่งท่านผู้ชมสังเกตได้ว่านี่เห็นไหมทุกยอดเห็นไหมฮะทุกยอดคือยอดเขาเหี่ยวแห้งไปเลย ยอดที่เราตัดก็คือขั้วยอดเขาอะฮะแห้งไปเลยตรงกลางลูกเห็นไหมครับมีเกือบทุกยอดเนาะมีเกือบทุกยอดเลยเห็นไหมฮะก็คือยอดไหนที่เราตัดแล้วก็คือลูกเขาก็คือ จะติดลูกคือไม่ร่วงทิ้งเห็นไหมฮะท่านผู้ชม อันนี้คือ2ยอดก็คือ4ลูกอะไรเงี้ยเราจะไว้กี่ลูกก็ได้อะไรเงี้ยเราก็คัดไปที่เขา สวยงามก็คือ ลูกนั้นได้เลยนี่คือผลงานที่เราทำไว้เนาะคือแบบเดี๋ยวไปดู ด้านทางด้านโน้นนะว่าจะมีอะไรให้ดูบ้างอะไรเงี้ย สังเกตท่านผู้ชมครับสังเกตขึ้นไปด้านบนก็คือแบบ มีลูกติดตรงที่ปลายยอดเนาะเราเจอดอกทีไรเราก็คือไว้ประมาณนี้ท่านผู้ชมไว้คู่เขาก็เลยติดลูกเป็นคู่เลยอะไรประมาณนี้เวลาเราห่อแล้วก็คือแบบ เราก็คาดเอาก็ได้ครับว่าห่อเราจะห่อเป็นคู่ไหมหรือว่าห่อเป็นลูกเดียวเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเราเลยท่านผู้ชมขึ้นอยู่กับเจ้าของสวนเลยนะว่าจะไปเอาลูกเดียวหรือจะคัดเอาแค่ลูกเดียวแบบนี้ก็ได้ท่านผู้ชมครับลูกเดียวแบบนี้ก็ได้เนาะเนี่ยอย่างเงี้ยก็คืออันนี้คือห่อได้แล้ววันนี้ก็จะห่อลูกนี้ฮะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะถ้าเราไม่ห่อเดี๋ยวก็ แมลงวันทองก็คือจะทำลายผลเขาจะเสียหายนะท่านผู้ชมก็คือเราต้องรีบห่อได้เลยนะฮะท่านผู้ชมครับอย่างเงี้ยครับก็คือกิ่งก็คือติดลูก เดียวแต่ถ้าลูกเดียวคือเขาก็คือเจริญเติบโตได้ดีนั่นเองท่านผู้ชมเขาคือจะไม่มีการแย่งอาหารกันเนาะถ้าเป็น2ลูกเขาคือจะถ้าเป็น2ลูกลักษณะแบบนี้เราก็คือแบบคัดได้เลยท่านผู้ชมคัดได้เลยหมายถึงว่าคือลูกด้านบนเนี่ย ลูกด้านบนนี่เราไม่เอาก็ได้ฮะท่านผู้ชมครับลูกด้านบนเราไม่เอาก็ได้เนาะก็คือเอาลูกด้านล่างที่แบบจะโตแล้วลูกไหนที่เจริญเติบโตแล้วก็คือคัดเอาลูกนั้นมาห่อนะท่านผู้ชมครับ ดู ลูกนี้ก็คือแบบอยู่นี่มีประมาณ3ลูกเนาะ นี่คือลูกที่1ลูกนี้ก็คือห่อได้แล้วข้างล่างเนี่ยครับแล้วก็ด้านบนด้วยด้านบนก็โตแล้วโอ้โหขนาดนี้เลยจัมโบ้สวยลูกสวยด้วยอะไรเงี้ย อย่างนี้ต้องรีบห่อนะที่ห่อไปแล้วก็มีเนาะที่ห่อไปบ้างแล้วก็มีไหมครับว่านี่คือจากการที่เรา ผลผลิตที่เราได้วันนี้ก็คือได้จากการที่เราทดกิ่งใช่ไหมฮะ การที่เราทดยอดนะทดยอดไม่ใช่ทดกิ่งคือทดยอดเพื่อที่เขาให้เขาติดลูกก็คือสรุปแล้วก็คือได้ผล มันที่เราคิดเลยเห็นไหมครับท่านผู้ชมคือแบบนี้เลยเดี๋ยวเด็ดให้ท่านผู้ชมดูก็ได้เนาะไม่ได้มีกรรไกรมาเนาะ เดี๋ยวเอาทดลองดูยอดนี้ก็ได้ครับท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยตรงนี้นะ เราก็คือเด็ดยอดเด็ดแบบไหนเด็ดยังไงเด็ดคือนี่เลยครับท่านผู้ชม นี่เลย ผมไม่มีเล็บ <laughs> ไม่มีเล็บเลย เนาะพอเด็ดมาแล้วมันก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้ท่านผู้ชมก็คือดอกเขาจะเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วก็เขาก็ปล่อยให้เขาแบบนี้เลยอาหารก็คือจะมาเลี้ยงช่อดอกเนาะช่อดอกเสร็จแล้วก็จากดอกเขาคือจะพัฒนาเป็นลูกเล็กๆให้เราเห็นแล้วก็พอเล็กแล้วก็โตขึ้นไปลักษณะนี้เลยท่านผู้ชมครับคือเห็นแบบง่ายๆนี่เลยครับให้ดูว่าถึงวันนี้คือแบบนี้เลยได้ผลจริงอะไรประมาณนี้ยอดนี้ก็เช่นเดียวกันเห็นไหมยอดนี้คือแตกยอดมาใหม่ก็คือมันมีดอกขึ้นมา ทีนี้พอมีดอกขึ้นมารีบเด็ดยอดทิ้งนะ ด้านบนก็มีเห็นไหมมี4ดอกด้วยอะไรเงี้ยครับ มี4ดอกแล้วก็เด็ดยอดทิ้งปึ๊บนี่เลยครับท่านผู้ชม ได้แล้วเห็นไหมครับ แบบนี้เลยเราขยัน เนี่ยขยันอะไรขยันทดยอดเนี่ยอย่างนี้เดี๋ยวเอากรรไกรมาเนาะเดี๋ยวจะมันจะช้ำเดี๋ยวยอดจะช้ำเดี๋ยวต้องเอากรรไกรไม่ได้พกกรรไกรมาด้วยนะครับ โอเคนี่คือจะให้ท่านผู้ชมดูว่า ต้นนี้วันที่5กรกฎาคมนะครับ ตอนนี้วันที่5กรกฎาคมที่เราทำไว้คือแบบให้ท่านผู้ชมเห็นในคลิปนะฮะท่านผู้ชมครับ ก็ได้รับการตอบรับจากเพื่อนๆ FC คุณผู้ชมทุกท่าน ด้วยดีเสมอมาเลยนะท่านผู้ชมเห็นไหมก็คือแบบเพื่อนๆสนใจมากเลยคือ ปลูกฝรั่ง หงเป่าสือไส้แดงนะฮะท่านผู้ชมครับคือแบบก็ได้ผลเนาะก็คือนี่เราปล่อยให้มีลูกได้แล้วเพราะว่าอายุ1ปีท่านผู้ชมครับอายุ1ปีแล้วก็ปล่อยให้เขาติดลูกติดผลได้แล้ว แบบนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูบางต้นก็คือยังไม่มีผลก็คือแบบเพิ่งจะออกดอกอย่างต้นถัดไปเนี่ยวันนี้ก็มีโอกาสได้ตัดหญ้านะตัดหญ้าให้เขาก็คือแบบก็เลยได้เห็นช่อดอกแล้วก็มาฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมว่า หลังจากวันที่5กรกฎาคมที่ผ่านมาเราคือแบบเราทำแล้วปรากฏว่าเห็นไหมทดยอดออกคือไม่มียอดเลยท่านผู้ชมสังเกตไหมต้นนี้คือมีแต่ดอกเลยท่านผู้ชมมีแต่ดอกกำลังจะบานทั้งนั้นเลยดอกบานแล้วแมลงภู่จะชาวแมลงภู่ก็เยอะ ผึ้งก็เยอะมาอะไรมาหาอะไรผึ้งเข้ามาหาอะไรหาน้ำหวานจากเกสรของดอก ดอกเนี้ยดอกฝรั่งเนี่ยท่านผู้ชมยิ่งหน้าหนาวเนี่ยยิ่งเยอะอะไรประมาณนี้ ท่านผู้ชมสังเกตไหมคือทางด้านนี้ไล่จากด้านขวามือเนาะ ยาวมานี่คือมันมีแต่ดอกทั้งเลยติดดอกขาวสะพรั่งเลยเห็นไหมท่านผู้ชม มีทุกกิ่งเลยยอด ทุกตรงไหนที่เขามีดอกนี่เห็นไหมท่านผู้ชมสังเกตไหมครับว่า ยอดเขาจะแห้งเห็นไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราทดยอดไงฮะท่านผู้ชมเราเด็ดยอดทิ้งเราตัดยอดทิ้งอะไรเงี้ยเราไม่ให้เขามีดอกอะไรแล้วก็เราไม่ให้เขามียอดเพราะว่าอะไรเพราะเราต้องการดอกต้องการลูกต้องการผลนะฮะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเขาพร้อมที่จะให้ลูกให้ผลได้แล้วให้กับเราได้แล้วเพราะว่าอายุเขา1ปีเราก็คือแบบนี้เลยไซส์ขนาดนี้เลย ต้นความสูงก็ประมาณนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมซึ่งต่างจากฝรั่งกิมจูฝรั่งกิมจูนี่คือดกมากๆคือแบบโอ้โหกิ่งแคบหักมาที่หงแดงนะวันนี้ก็คือเอาใจแฟนหงแดงซะหน่อยนึงนะครับวันนี้ครับผมก็ทางเมื่อสักครู่นี้คือท่านผู้ชมเจอต้นถัดมาคือถัดมาเนี่ยจะให้เห็นความแตกต่างว่าสักครู่นี้คือต้นนั้นผ่านมาเนี่ยเป็นดอกสีขาวใช่ไหมครับแต่นี่คือดอกเขาคือไม่เป็นสีขาวแล้วเพราะว่าคือเขาดอกสีขาวที่เขาร่วงแล้วเขาดอกเขาแก่แล้วพร้อมที่จะติดเป็นลูกเล็กๆแล้วท่านผู้ชมเห็นไหมฮะถ้าหากว่าเราไม่ทดกิ่งไม่เด็ดยอดเนาะท่านผู้ชมก็คือเขาก็จะหลุดร่วงไปเลยท่านผู้ชมก็บางท่านอาจจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่า เอ๊ะทำยังไงถึงจะให้ฝรั่งติดลูกเยอะลูกเยอะคล้ายๆกับอะไรคล้ายๆกับฝรั่งกิมจูอะไรประมาณนี้ในสวนเดี๋ยวจะอินเสิร์ตภาพให้ท่านผู้ชมได้ดูกันได้ว่าฝรั่งที่เราห่อไปแล้วฝรั่งกิมจูนี่คือดกไหมอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะขึ้นภาพ overlay ไปด้านซ้ายมือตรงนี้เนาะประมาณนี้จะได้รู้ว่าดกไม่ดกเช่นเดียวกันท่านผู้ชมครับคือฝรั่ง ฝรั่งไส้แดงแตงโมคือหงเป่าสือเนี่ยขึ้นอยู่ที่เราดูแลเลยครับท่านผู้ชมถ้าเราทดยอดเขาแบบนี้เราต้องการผลใช่ไหมครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหมเล็กๆขนาดนี้เขากำลังจะติดผลใช่ไหมครับท่านผู้ชมจากดอกแล้วพัฒนาการมาเป็นลูกมาเป็นผลใช่ไหม มาเป็นผลทีนี้ก็เราก็คือแค่อะไรฮะตัดหญ้าเสร็จแล้วเราก็คือให้ปุ๋ยอีกรอบเนี่ยเพื่อให้เขาติดลูกลูกเขาจะได้โตขึ้นเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมสังเกตว่าต้นนี้เขาจะไม่มีอะไรนะไม่มีดอกขาวๆให้เราเห็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าดอกเขาเนี่ยคือเขาจะพัฒนาเป็นลูกแล้วเห็นท่านผู้ชมครับเขาจะพัฒนาเป็นลูกแล้วเห็นไหมนะฮะ นี่เลยครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ยอยู่ครบทุกยอดเลยท่านผู้ชมครับใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเราเด็ดยอดไหนคืออยู่ครบทุกยอดคือมีดอกให้เราเห็นแล้วก็มีดอกให้เราเห็นแล้วก็มีลูกให้เราเห็นแสดงว่า วิธีที่เราคือทำการทดยอดเด็ดยอดเนี่ยคือได้ผลเห็นไหมครับท่านผู้ชมเนี่ยอย่างเงี้ยครับได้ผลเลยคือแบบไม่ต้องไปใช้สารเร่งนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ย อย่างที่แบบหลายๆคนเข้าใจว่าคือมันต้องใช้สารเร่งไหมใช้สารแบบอะไรที่ทำให้ติดดอกติดผลไหมอะไรประมาณนี้ไม่ต้องเลยครับท่านผู้ชมก็คือทำให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วว่าคือวิธีของที่สวนที่ทำอยู่ประจำก็คือแบบนี้เลยง่ายๆแบบนี้ก็เลยมาวันนี้ก็เลยมาแบ่งปันนะท่านผู้ชมครับก็เลยมาแบ่งปันเพื่อนๆท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะปลูกนะฮะ ที่จะปลูก ฝรั่งไส้แดงแตงโมนะครับท่านผู้ชมหงเป่าสือเนาะก็สามารถที่จะ ดูจากคลิปที่นี่ก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับดูตัวอย่างที่คลิปที่นี่ก็ได้หรือไม่ก็ ถ้าว่าต้องการกิ่งพันธุ์ก็สามารถที่จะสั่งจองไว้ก่อนก็ได้นะครับสามารถที่จะสั่งจองไว้ แล้วก็คือแบบมี ดูว่าข้างล่างคลิปนี้มีช่องทางการติดต่อไหมท่านผู้ชมสามารถลงไปดูได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับใต้คำอธิบายนี้เนาะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวจะฝากลิงก์วางลิงก์ไว้นะฮะท่านผู้ชมครับ อย่างที่บอกครับท่านผู้ชมครับคือหลังจากที่พัฒนาการจากดอกแล้วครับท่านผู้ชมจากดอกแล้วกลายเป็นลูกเล็กๆแบบนี้ท่านผู้ชมครับลูกเล็กๆแบบนี้แล้ว วันนี้ก็คือต้นนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้เราได้เห็นเลยว่าต้นนี้คือเห็นกระดาษห่อไหมฮะท่านผู้ชมกระดาษห่อที่เราห่อผลไว้คือแบบนี้เลยก็สามารถที่จะไว้ลูกไว้ผลได้แล้วท่านผู้ชมอายุ1ปีนะฮะทรงต้นก็คือแบบ ต้นเขาก็คือไม่สูงไม่ใหญ่เพราะว่าเราทดยอดเราเด็ดยอดไม่ให้เขาสูงเขาใหญ่เพราะว่ามันจะลำบากในเรื่องของการให้อาหารพืชด้วยแล้วก็การที่ห่อผลห่อลูกด้วยอะไรเงี้ยมันส่งผลไปหมดเลยเพราะนั้นคือเราพัฒนาเราจะมีการคือทดยอดไปเรื่อยๆนะฮะท่านผู้ชมคือไม่ให้เขาสูงมากเกินไปเพราะว่าถ้าสูงเกินไปก็ไม่มีประโยชน์นะท่านผู้ชมไม่มีประโยชน์เลยคือเราต้องคือโน้มเขาลงมาแล้วก็ให้เขาอยู่ต่ำๆเขาโตแล้วเราก็คือได้ห่อเขาแบบนี้แล้วก็คือแบบเห็นแล้วก็มีความรู้สึกว่าชื่นใจนะฮะท่านผู้ชมครับมีความรู้สึกว่าชื่นใจว่าเราเห็นผลงานที่เราทำแล้วคือแบบ เกษตรกรทุกคนก็คือน่าจะภูมิใจเนาะขอบคุณเพื่อนๆคุณผู้ชมหงแดงด้วยนะครับท่านผู้ชมครับทุกที่ติดตามและชมรอชมฝรั่งไส้แดงแตงโมของเราว่าเห็นไหมครับว่าเราทำให้ดูแล้วว่านี่คือได้ผลจริงนะฮะท่านผู้ชมครับวิธีง่ายๆแบบนี้เลยอยากให้เพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่าน ไปใช้นำวิธีการตรงนี้ไปใช้จะได้มีผลผลิตในสวน ทั้งปีขอบคุณเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม ช่องวิดีโอของแจ๊คบ้านไร่ไชยคำนะครับท่านผู้ชมครับฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่านคือกดติดตามกด Subscribe กด กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับท่านผู้ชมครับขอบคุณมากครับผมแล้วเจอกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ